พ่อแม่พี่น้องนี่นี่ค่ะ ดอกแคดอกแคอันนี้ก็ขออนุญาตเขาเจ้าเรียบร้อยแล้วเด้อค่ะนี่ดอกแคป่าค่ะเบิ่งได้นี่
เออ
เบิ่งภาษีค่ะนี่พ่อแม่พี่น้องหากันกิ่งใหญ่บ่ได้ประหยัด
หักเอากิ่งน้อยๆเออ
เออนี่ นี่พ่อแม่พี่น้อง อันนี้คือดอกแคป่านะคะนี่กลิ่นหอม
หอมไหม
พี่น้องบ่ค่อยเสียว
มันก็โละมันหล่นทิ้งหมดแล้วน่ะนะ
มันหล่นทิ้งหมด เพราะว่ามันเริ่มแก่แล้วเราต้องมาตอนมัน
เออ
เราต้องมาเอาตอนมันตุมๆนะคะ อันนี้คือดอกแคป่า เดี๋ยวพอสไปเดี๋ยวไปเอากิ่งนั้น
นี่เอาเออ ฟังนี่ฟังนี่ได้ได้
นี่พ่อพี่น้องนี่ค่ะเห็นบ่งามงามพ่อพี่น้องเห็นบ่นี่งามงามเนี่ยนี่คือมุมนึงนี่
พ่อใหญ่นั่นแล้วเป็นเจ้าของบ่
บอบอดแล้วเราบอกว่าเอาบัว
บ่
อ่านมาว่า What's your question? นี่
เออ
โอเค pause it.
เออ